สองห่อนี่ในราคาเท่าไหร่ก่อน
แม่นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ปาดปกติมันมันมันถ้าสองห่อก็คือรวมไปแล้วหนึ่งพันหนึ่งพันกว่าบาทนะ
ประมาณหนึ่งพันกว่าบาท
หนึ่งพันกว่าบาทครับ เหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
รีบจิ้มเลยครับ
มา
หนูว่ามันคุ้มเลยมื้อนี้
อ่า รีบจิ้มเลยครับ จิ้มเลยครับ จิ้มเลยครับ อ่า รีบจิ้มเลยครับ อ่า
ตอนนี้ปักปักแล้วนะครับ รีบจิ้มเลยนะครับเพราะอะไรครับ นี่เป็นโปรพ่อลูก และที่สำคัญในไลน์นี้เท่านั้นหลายคนว่าอ่ะยังจิ้มไม่ได้อ่ะมา เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วจ้ามาแล้ว
นี่เพิ่มไปยังไร อ่า
อ่า
ปักหมุด
เรียบร้อย
อยู่ในตะกร้าแล้วเนาะมีตะกร้าแล้ว จิ้มเลยครับ
ถ้าต้องมีคาถาเด้เพิ่นจะสิซื้อ
อ่า
เอออ่ะอ่ะคาถานิดนึงคาถาของอิงอ่ะคาถา
คาถายังไงดูเป็นเบิ่งแหน่
ฮะ
คาถามา
ให้ดูเป็นเบิ่งแหน่
เอาแบบสามชาหรือธรรมดา
เอาธรรมดาก่อน
เอาธรรมดา
เอาธรรมดาก่อน เบื้องต้น
เพียง
สามสามบ่
จิ้มครับ
เออเอาได้คาถาแล้วเว้ยมา
จิ้มครับ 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 จิ้มครับ
จิ้มครับ
เอ่อจิ้มครับ จิ้มครับนี่อีหลาสวยมากนั่นน่ะ
เออ
เออบ่เคยซื้อใน TikTok จักเถื่อเอ้า
โอ้ระวังเดี๋ยวกัน
ปกติใน TikTok อีหลาก็ไล่เรื่อยไล่ไล่หลายเทื่ออยู่เด้เออ
แม่นจ้ะ
ได้นี่เห็นไหมบางคนได้ 149 บาทเอง
เฮ้ย เอาดีๆนี่
นั่นเห็นไหมบางคนสมัครมาใหม่ไง
นี่ขนาดแสดงว่าคนสมัครใหม่
TikTok มันลดราคาพิเศษ
ลดราคาให้
สำหรับคนที่แบบสมัครมาใหม่
ถูกต้องครับ
อ่าเห็นไหมบางคนไม่ได้ถึง 299 บาทนะ ได้ในราคา 149 บาทเอง
อ่ะตอนนี้ลองจิ้มเลยนะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่เม้นมาเลย
เนี่ย
เพราะบางทีคุณอาจจะได้ราคาพิเศษถูกกว่า 299 โห
โอ้โห
ของพ่อได้เท่าใด
มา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 ลุยเลยนะครับ แล้ววันนี้ได้ข่าวว่า ใครที่มาจิ้มตะกร้าวันเนี้ยเมื่อกี้คาถาแบบธรรมดาแล้ว ขอแบบสามชา
ฮะ
เฮ้ย
ได้บอ
พอแบบทำชาบ่
สามสามพ่อ
สามชาสามชา อ่ะ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไป้าป้าป้า
ตุ้งตุ้งตุ้งอุ๋งอิงอุ๋งอิงจักกระดุงอุ๋งอิงจักกระดุงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงอุ๋งอิงอุ๋งอิงจักกระดุงอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงพี่เขาบอกว่าจิ้มตรงไหน
เฮ้เฮ้ เออ เฮ้
จิ้มจิ้มตรงไหนจิ้มตรงไหนเอออยากสั่งดูแต่ไม่รู้ว่าจิ้มตรงไหนครับ
อ่ะทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตัวอย่างให้
อ่า มันมันขึ้นตะกร้าไหมครับนี่หลายคนแบบว่า
หลุดหลุดมาแก ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องจ๋า
อ่าขึ้นไหมขึ้นไหมอ่า อ่าขึ้นมาแล้ว ซื้อซื้อซื้อเห็นไหมครับนี่อยู่อยู่อยู่ขวามือนี่เออซื้อนี่เด้งขึ้นมาแล้วนี่
มันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวให้ให้น้อง ขอขอยืมเครื่องจ๋าหน่อยเข้าไปเข้าไปในไลฟ์สด
ฮอตฮอตเลยครับ ตอนนี้มี 30ฮอตแล้วอ่าสามสิบฮอต
เนี่ยทุกคนครับนี่ถ้าทุกคนดูตัวอย่างจิ้มตรงนี้เลย
อ่าป
อ่ะเดี๋ยวให้น้องสาธิตอ่าวิธีการง่าย
ึ ง น
ๆ
ี่
กดเลยเด้อคำว่า
กดคำว่าซื้อ
กด
ซื้อ
นะคะ
คำว่าซื้อปึงพี่ซื้อเลยครับ อุดหนุนไปเลย
เออ
นี่แล้วก็
อุดหนุนไปก่อนเลย
เพิ่มลงรถเข็น
อ่าเพิ่มอ่าเพิ่มในรถเข็นอ่าเนี่ยอ่ะพี่จิ้มไปเลยครับ
เออ
อ่าจิ้มไปเลย
แล้วก็เลือกได้เลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่งสองแถมสองสามแถมสามสิบแถมสิบก็จะคุ้มที่สุดนะจ๊ะ
อ่า
ว้าว ว้าว
และตอนนี้ฮอตขึ้นมาเร็วมากคาถาสามชาตินี่ได้ผล
เดี๋ยว เราไปทีละโปรโมชั่น
ได้เลยครับ
แล้วก็เฮามาลุ้นเลขน้ำกันลุ้นหวยน้ำกันครับ
เอ้ย
ให้โชคเตรียมเฮน้ำกัน กลางไลน์กลางไลฟ์สดเลย
อ่ะ
อ่า
ว้ายพ่อ
มวนมวนไหมมันมวนดิคือลุ้นน้ำกันเฮน้ำกันเลยเออเตรียมเฮด้วยกัน
แล้วที่สำคัญคือวันเนี้ยเหมือนพ่อโจบอกว่าถ้าใครที่ได้ได้จิ้มตะกร้า แล้วอุดหนุนกาแฟโฉมเนี่ย ขอให้ปัง
ใช่
อ่ะให้น้องอุ๋ยอวยพรหน่อยแล้วเออ
นี่แหละนี่แหละผู้ใด อุดหนุนกาแฟ ขอให้โชคดีครับ
โอ้โห
สามตัวเต็มๆเลยนะครับ อีกไม่กี่นาทีเท่านี้เร็วอุ๋งอิงเร็วลูกเร็วลูกบอกพ่อ
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า
รุ่นกันมา
พ่อแม่แม่จิ้มเร็ว
เพิ่นบอกว่าสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใด
ใช่อยู่นะเพราะว่าเนี่ยมันเด้งมาแล้วมันก็
เขาใส่ Wi-Fi บ่
เครื่องน้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ใส่
อันนี้ไม่ไฟไหม
Wi-Fi ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าหนูใส่หนูใช้
อ่า อ๋อเน็ตเน็ตเน็ตเครื่องนี้อาจจะช้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอเปลี่ยนสัญญาณ
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใส่ไวไฟอ่ะทุกคน
อ๋อ
เน็ตแป๊บ
รอก่อนเด้อ
รอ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 แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันเด้งมาแล้วมัน
แป๊บนึงนะคะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า
ถ้าพี่ๆคนใดเอ่อพ่อๆแม่คนใดที่เบิ่งไลฟ์สดจากน้องอุ๋งอิ๋งอาจจะ
นี่ถูกหยุดชั่วคราวแล้ว
อาจจะมีสัญญาณหายไปชั่วคราวคือพี่ๆกำลังเข้า
อ่ามาแล้วครับโหลดแล้วนะครับ Wi-Fi
Wi-Fi ให้เด้อจ้ะแป๊บหนึ่ง ลูกสาวอั่นสายตาสั้นเด้อพี่น้อง
นิกกี้ถ่ายถ่ายเวลามือตอนรีบออกได้แต่เฮียนกัน
รอเฮเลย รอเฮตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เฮทำกันเลยคือต้องบอกว่า
พี่นิกกี้อย่าลืมเตือนนะว่าตอนไหนเขาจะประกาศแล้วนะ
ยังไม่มา อ๋อ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สะดุดบ่จ้า
ชัดเจนกดหนึ่งมาครับ มาแล้วครับ ชัดเจนกดหนึ่งมาเลยจ้าชัดเจนกดหนึ่งมาครับ
อ่ะกดหนึ่งมากันก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เข้าไปเปลี่ยนเป็นสัญญาณ Wi-Fi
ใช่ครับ
ทุกคนจะได้เห็นกันชัดๆอ่ะเดี๋ยววันนี้หลายคนบอกว่า
อ่ะหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วอ่า
อยากให้พ่อโจได้ลองชิม
อ่ะ
ปกติทำงานหนัก เราก็กินกาแฟ
ผม
เพราะว่า
ผมกินมาแล้วและผมพิสูจน์มาแล้วหลายเดือนแล้ว
เดี๋ยวหนูเบิ่งอันนี้ให้
ครับ
นี่มันจะเป็นซองนี้แมันบ่
นะครับ นี่
เอาอีหลาสิส่งให้พ่อกินแม่นบ่
อุ้ย
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับนี่
อุ้ยหอม
อุ้ย
เออ
เป็นบรรยากาศของอีหลาที่แบบจะชงกาแฟให้พ่อปกติเขาชงกาแฟให้พ่อทุกวันใช่ไหมครับ
ก็เป็นบางทีครับ นี่
เออ
ว้าว
เอ้ยดูคุณลูก อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้คุณลูกชง และเดี๋ยวจะขอให้คุณลูกได้ป้อนคุณพ่อ
หวาน
แทนได้ไหมแทนความรู้สึกดีๆ แทนคำขอบคุณ เออ
ว่ามัน มันบ่แม่นแนวกินเพราะที่ยำป้อนกันเนาะเนาะเอาส่งมาให้พอก็โอเคแล้วล่ะ
เอาส่งมาว่า
เออ
ว่ามันโจกนะจ๊ะเนี่ย
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาสัญญาณโอเคแล้ว
อ่ะ อ่ะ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 ให้ลูกให้ลูกชงแล้วให้ส่งให้คุณพ่อดื่ม
ว่าบอกมันได้ว่ารสชาติเป็นจังไง
เอ
แมนแมนแมนเดี๋ยวจะ
เออ
อ
บอกตรงๆ ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบสี่นาที
รีวิวรีวิว
เหลืออีกยี่ยี่สิบนาที เตรียมเฮนำกัน ผู้ใดอุดหนุนผู้ใดจิ้มตะกร้าครับ
โอ้ยยี่สิบนาทีเตรียมเฮ
อ่า
ใครจิ้มตะกร้าพ่อโจอวยพรหน่อยเร็ว
ตอนนี้ตะกร้ามันมันยังขึ้นไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย
มันต้องกดเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
หอม
อ่าเดี๋ยวนะน้องจ๋าไป
อ่า
ช่วยช่วยกันดูด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าจิ้มไม่ได้เรา
ตะกร้าค่ะ
ตอนนี้มีคนฮอตห้าสิบหกแล้ว
มันต้องปักเรื่อย
ต้องปักหมดเรื่อยๆ
นะครับ
โอ้
เออ เนี่ยเนี่ยตะกร้านี่ครับ มีคำว่าซื้อนะครับ แต่เชื่อไหมคือผมดูพฤติกรรมของ FC อีหล่ามึงพฤติกรรมของ FC พ่อโจมึงอีพฤติกรรมของ FC
นี่ค่ะวิธีการทำงาน
พอลูกคู่บุญเราเป็นบ่ส่วนมากคือคนจะซื้อปูใหญ่ ๆ เลย
โอ้โห
โอ้เก้าเก้าเก้าแบบเนี้ย
อ่ะ
อ่ะพอ
อ่าเดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอจัดให้เดี๋ยวรอจัดให้
จริง
อ่ะดังนั้นเราขอตะกร้าแรก 100ฮอตก่อน ถ้าครบ 100ฮอตเดี๋ยวจัดโปรใหญ่ลงให้เออ
ค่อยไป ค่อยไปอ่ะอีหลาเร็วอีหลาบอกพ่อพ่อแม่
เดี๋ยวจัดให้เลย
ลาขอในเด้อจ้าเด้อขอให้
เออ
ราคายอดขายปังๆในจ้ามื้อนี้
อ่า
นี
เอ้ย่
ผู้ใดซื้อไปแล้วก็ขอให้ถึงเลข
เร็ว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 
ท้ายสองตัว
แม่นจ้ะ
หุย
เลขสามตัวตรงๆรถเอ้ย
เออ แบ่งกันถือเลขหน้าเลขหลังซื้อหลาย ๆ คนถือเบิดทุกคนเลยจ้า
เห็นไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับพ่อโจหลังจากชิมแล้ว
คือบอกไว้เลยว่ารสชาติกลมกล่อม
พี่เขาถามว่ามีปลายทางไหมคะ
มีจ้
มีจ้า
มีจ้า
า
ครับ คือผมกินบ่อยแล้วล่ะครับ แต่ว่าคือผมอยากซิมให้พี่น้องเมืองว่า รสชาติมันกลมกล่อมครับ
เหมือนตะกร้าหายหรือเปล่า
ไม่หวานมาก
ไม่หายค่ะ อยู่ตลอด
อยู่ตลอดไหม
สาธุขอบคุณ
เนี่ย
อ่าได้อยู่อยู่โอเค
ค่ะ
ต้องปักหมุดเรื่อยๆใช่มันต้องปักหมุดเรื่อย
แต่แต่ตะกร้าอยู่ตลอดกดตะกร้าสีส้มก็ได้ค่ะ
นี่ครับ กลมกล่อมครับ เป็นกาแฟที่รสชาติกลมกล่อมทานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ขมมากไม่หวานมาก
ใช่ครับ
อ่า
ปกติพ่อโจก็คือดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ดื่มครับ
ดันดันดัน
อืม
ปกติคือแต่ก่อนนี้ผมไม่ดื่มนะ
ดันให้สองพันเนี่ยจ้ะ
อ่า
ก่อนผมขายกาแฟแต่ผมขาย
ครับ
ซอยกันแซ่จ้าซอยกันแซ่จ้า
กาแฟช่วงหนึ่งที่ขายโอ้ผมขายมาเป็นปีแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทอะไร เพราะว่าคือเพจมัน
พี่พี่โทรศัพท์หลายเครื่องเลย
เพราะว่าเอ้ย เพราะว่าคือมันโดนปันกัน
อ๋อโดนปิดการช่องทาง
ก็เลยไม่ไม่
ช่องทางโดนปิดการ
ใช่
โดนนี่ยังก่อน
โดนปั้นกั้น
ถ้ามันทำหลายอย่างด้วย
อ๋อแล้วเราก็มาดูแบบว่า
มันโดนปั้นเพจเพจมันโดนปั้นกั้นไง
ฮอตฮอตครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฮอตกี่ท่านแล้วนะฮะตอนนี้ฮอตกี่ท่านแล้ว
อ่ะ ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ฮอตมาแล้ว
เอาอ่ะมาเดี๋ยวคือสาวสอยเงาหงอยคือออกไปทาข้างนอก
เย
เจ็ดสิบแปดแล้วครับเจ็ดสิบแปดแล้วครับ
มันอัพ มันอัพเน็ตมันอัพบ่ได้
้
คะ
มันอัพคลื่น
อ๋ออัพไม่ได้
ขอหนึ่งร้อยฮอตก่อนสำหรับโปร
อัพคลิปบ่ได้
ขอหนึ่งร้อยฮอตขอหนึ่งร้อยฮอตเดี๋ยวจัดโปรที่สองให้
แรก
เหมือนที่พ่อโจบอกว่าหลายๆคนก็แบบรอโปรใหญ่
จ้าพี่น้อง
เอ
ฝากไป
อ อยากแบบว่าได้รับประทานทีนึงแบบหลาย
กดไลค์กดแชร์
ๆเดือนเดี๋ยวเราจัดให้เลย
ในช่องอีหลาแหน่เด้ อจ้า
นะครับตอนนี้โปรโมชั่น 1 แถม 1 299 บาทนะครับ กาแฟโฉมอย่างที่บอกแค่ชื่อ
เดี๋ยวเราไปเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งใน TikTok จ้า
ก็.